ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณ ตำลาวของพี่วาดนะคะงวดที่ผ่านมาคือวันที่ 29 สิงหาคม 2568 นะคะ แนวทางของพี่วาดเป็นแบบนี้นะคะ เพิ่นให้วิ่ง 7 บนล่างนะคะ เลข2ตัวเพิ่นก็ให้7 4 7 8 7 6 นะคะ 4 8 4 6 8 6 นะคะ แถวบนนี่ส่วนมากแถวบนจะเป็นบน แถวล่างนี่จะเน้นล่างนะคะผลปรากฏว่าเลขออก 976 นะคะ ข้างล่างออก 89 นะคะ เพื่อนให้676 นะคะ เลข 6กลับหัวเป็นเลข 9 นะคะ เกือบแตก 3 โตนะคะ เข่า 2 โตตรงๆ แล้วก็ข้างล่าง 86 นี่ออก 89 นะคะ เกือบแตกบนแตกล่างนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้ให้มาแล้วจะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพี่วาด ตำลาวงวดวันที่ 1 กันยายน 2568 นะคะ พี่วาดสวัสดีค่ะ
จ้า สวัสดีจ้า
เมื่อตะกี้หนูโอนเงินไปเป็นเงินของ FC แต่หนูขออนุญาตนะพี่ รอบแรกหนูก็โอนไปหนูไม่ได้อ่านรายชื่อ เพราะว่าบางครั้งมันถ้ารายชื่อเยอะเกินไปอ่านไม่ได้มันจะผิดกฎ เพราะว่าหนูจะไม่อ่านแต่หนูจะส่งแต่รายชื่อให้พี่ไปอ่านดู
จ้าจ้าจ้า แต่นนทยาเขียนรายชื่อส่งมาให้พี่ด้วยนะไง
ใช่หนูให้พี่อ่านดูแล้วว่ามีใครมั่งที่โอนไปรอบแรก 3,200 รอบนี้ก็ 2,200 ที่ว่าเขา
จ้าขอบใจจ้า
FC โชคดี
ขอบ
เลขลาว 76
จ้าขอบคุณ FC งวดนี้ก็หมานหมานเหมือนกัน
เพราะว่าพรุ่งนี้หนูต้องไป ไม่ใช่หนูจะไปไหว้ปู่ขาวไปแต่เช้ามืด เพราะว่าที่ว่านนทิยาไปขอพรกับปู่ขาวไว้ว่าให้ลูกสอบติดบรรจุครูก็ได้สมความตั้งใจหนู ต้องไปแต่เช้าแล้ว
เหรอ
ค่ะ
อ่าดีจังเลย
ที่วันเสาร์ที่ผ่านมาพาลูกไปจุดธูปขอพรปู่ไปขอให้ลูกสอบบรรจุครูได้ที่จังหวัดอุดร <laughs> บังเอิญได้จริงๆที่ คน
อ่า
ตั้งเป็นพันอ่ะ
ดีใจด้วยดีใจด้วย
คนตั้งเป็นพันสอบได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เออ
ก็เลย
ไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ใช่
รอบแรกสอบ 1,300ได้ที่ 10แล้วรอบที่ 2สอบสัมภาษณ์บรรจุครู คน เท่าไหร่นนทิยาไม่รู้นะแต่ได้คนที่ 5คิดว่าน่าจะได้สอนเร็วๆเนี้ยก่อนสิ้นปีน่ะก็เลยจะไปไหว้ปู่แต่เช้าแล้วก็อัดคลิปก่อนวันนี้อะไรเงี้ย
โอ้สุดยอด อ่า จ้ะจ้ะดีดีเลยแหละตอนนี้กำลังว่างพอดีอ่ะเผื่อพี่ไม่ว่างดีแล้ว
ค่ะค่ะบางครั้งหนูโทรไปหนูขอโทษนะบางครั้งพี่ไม่ว่างแต่เวลาว่างมันไม่ตรงกัน
ไม่ โทรปะ เออโทรมานั่นแหละดีเดี๋ยวพี่ว่างแล้วพี่ดูแล้วพี่ก็โทรกลับใหม่
เวลา
อืม
ตอนนี้พี่
ถ้าไม่ได้รับอะนะ
ค่ะตอนนี้หนูพร้อมแล้วค่ะเลขลาวงวดวันที่1 กันยายน 2568ตำลาว
เอาเลขลาว258วิ่งศูนย์บนล่างวิ่งศูนย์บนแต่พี่จะเน้นบนนะ
วิ่งศูนย์บน
อืม
วิ่งศูนย์บน
อ่า
ค่ะ
จับคู่
จับคู่
01
01
01 02 07
02 07
12 17 27
12 17
27
27
ขีดเส้นใต้ที่01 02 07ตัวเน้นไงตัวเน้นพี่ไง
01 02 07คือตัวเน้น
อืมแถวบนนะแถวบนนะเพราะพี่เน้นตรงแถวบนอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็สามตัวมี701
701
แล้วก็707
707โอ้งวดที่ผ่านมานะ
อันคู่นี้เน้นเท่าๆกันเน้นเท่าๆกัน
งวดที่ผ่านมาเกือบแตก3ตัวเนาะ 976เป็น
เดี๋ยวไม่ต้องกลัว
676
ไม่ต้องกลัวนนทิยาเดี๋ยวแตกเชื่อเหอะเวียนอย่างนี้แหละ
3ตัวนี่นะ
เออเดี๋ยวแตกไม่ต้องกลัว เพราะว่าเลขมันไม่ไปไหนเลขรางมันไม่ไปไหนเดี๋ยวมันวนอยู่เดี๋ยว จับหลักร้อยถูกตัวแค่นั้นแหละ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้
เพราะเลขพี่มันกำลังเข้าอยู่ไงถ้าจับหลักร้อยถูกตัวก็โป๊ะเลย
ทั้งหมดทั้งมวลนี่
เลขมัน
ไปกลับบนล่างเหมือนเดิมใช่ไหมพี่
เน้นบนกันล่าง
อ๋อเน้นบน
เน้นบนกันล่างกลับนิดหน่อย เน้นตรงกลับนิดหน่อย
กันล่าง เน้นตรง ถ้าคนไหนดูทุกคลิปนี้จะเข้าใจนะคะ
ใช่
อืม
ส่วนมากของพี่จะมาตรงๆบนเห็นไหม
ใช่
เออ บางคนทุนน้อยเขาจะได้ไม่ต้องกลับไม่เน้นแค่สามคู่แล้วก็ไม่ต้องกลับอะไรเงี้ย
41 41ก็มาตรงๆ7 76 ก็มาตรงๆงวดที่ออก 8 งวดที่ออก85มาตรงๆไหมพี่
อ่า เออแต่บางทีพี่กุ ตรงตรงจ้ะ85ตรงตรงเลย
มี
แต่มันเป็นล่างไงแต่มันออกแถวล่างทีนี้พี่กลัวว่า
มีข้างล่าง
ไอ้แถวที่ไม่ได้ขีดเนี่ยแถวล่างเนี่ย มันจะเป็นล่างไง
อืม
อืม พี่ก็เลยเอา7มาใส่ไม่พี่จะมี71 27อย่างเงี้ยเห็นป่ะ พี่เอา7มาใส่หลักร้อยเพราะมันจะวนอยู่ตรงนี้ไงเข้าใจไหม
อ๋อ ค่ะ
ของพี่ที่แต่มันนั่นๆมาเข้าบนล่างไง มันเคยเข้าบนล่างไง
อ๋อเคยมีบางงวดเข้าบนล่างใช่ไหม
อืม ใช่ใช่มีเข้าบนล่างก็มี
สรุปว่าแนวทางของพี่ว่าตำรางวดวันที่1กันยายน2568ให้วิ่ง0บน
จ้ะวิ่งศูนย์บน
จับคู่01 02 07
จ้ะ
12 17 27ตัวเน้นก็คือ01
จ้ะ
02 07เน้นบนเน้นบนกันล่างเลข3ตัว 7 701 707เน้นตัวตรงกับนิดหน่อยนนทิยาลงถูกไหมคะพี่
อ่า จ้ะ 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 ถูกจ้ะจ้ะ
พี่วาดมีอะไรจะคุยกับ FC อีกไหมคะ
บอก FC วันที่1รวยสองรอบนะรอบบ่ายกับรอบ สองทุ่มครึ่งรับตังค์รับตังค์
สาธุสาธุสาธุ
ก็รวยคือเก่า
<laughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้นี่ต้องให้นนทิยาไปไหว้ปู่ขาวให้ใช่ไหมพี่
จ้าจ้าจ้า อะไรจ๊ะ
พรุ่งนี้ให้หนูไปไหว้ปู่ขาวใช่ไหม
จ้าจ้าจ้า จ้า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 
ขอให้พี่โชคดีนะขอให้คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง
จ้าเหมือนกันนนทยาก็โชคดี FC ก็โชคดีโชคดีเหมือนกัน
ค่ะขอบคุณค่ะที่แบ่งปันแนวทางขอให้ FC โชคดีกับแนวทางของพี่วาดนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับพี่วาดนะคะเพิ่นก็เป็นคนเว้าน้อยๆนนทิยาก็เป็นคนเว้าน้อยนะคะต่างคนต่างบ่ได้เว้าหลายนะคะเพิ่นก็บ่ได้ คุยหลายนะคะ เว้าน้อยๆก็บ่รู้จะเว้าจั่งใด นะคะสำหรับ FC ที่ฝากเงินมาให้พี่วาดนะคะรอบแรกนนทิยาก็โอนไปแล้วนะคะมื้อเช้านี้นะคะ รอบสอง ก็คือตอนบ่ายนนทิยาก็โอนไปแล้วนะคะทั้งสองรอบรอบแรกรู้สึกว่าจะ 3,200 รอบ ตะกี้นี่ก็คือ 2,200 นะคะนนทิยาก็ ขอบคุณ FC นะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮานะคะ ทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ ถึงนนทิยาบ่ได้อ่านก็ถึงแน่นอนนะคะรายชื่อนนทิยาจะลอกออกมาแล้วก็ส่งให้พี่วาสแล้วก็ส่งจำนวนเงินให้ตามที่เฮาบวกครบจำนวนเงินนะคะ ไม่มีการกักไว้แน่นอนนะคะ สบายใจได้นะคะ เพียงแต่ว่าเฮาบ่อ่านความปลอดภัยของช่องนะคะ ถ้าอ่านนี่มันจะหลายคนเกินไป มันจะเป็นการเรี่ยไรนะคะนนทิยาบ่สบายใจนะคะ สรุปว่าแนวทางของพี่วาดคลิปนี้เป็นเลขลาวนะคะมื้อเช้านี่นนทิยาปล่อยไปเป็นรัฐบาลไทย มันจะออกมื้อเดียวกัน คือวันที่ 1ตอนบ่ายนี่จะออกเลขไทย ตอนช่วง2 ทุ่มกว่านี่มันจะออกเลขลาวนะคะ ในคลิปนี้เป็นเลขลาวเด้อพี่น้องอย่าสับสนนะคะ เพิ่นก็ให้เน้นบนกันล่างคือเก่านะคะ แนวทางของพี่วาดงวดที่ผ่านมานี่ให้ 776กับมา76ตรงๆนะคะ งวดนี้เป็นงวดวันที่ 1 กันยายน 2568 เพิ่นให้ตำลาววิ่ง0บนนะคะ จับคู่ให้ 01 02 07 นะคะ 12 17 27 นะคะ เน้นที่ 01 02 07 เน้นบนกันล่างคือเก่านะคะ เลข3ตัว 701 707 นะคะ เน้นบนกันล่าง เน้นตัวตรงนะคะ กลับนิดหน่อยนะคะพ่อแม่พี่น้อง FC พิจารณานะคะเบิ่งบางคนเบิ่งทุกคลิปทุกคลิปจะเข้าใจจะจับประเด็นบางคนเพิ่นเข้าใจเพิ่นซื้อเป็นเพิ่นก็ได้หลายนะคะ บางคนก็ซื้อเพราะเป็นสีสันบันเทิงนะคะนนทิยาก็บ่รู้ว่าอาจารย์ใดจะเข้าอาจารย์ใดจะหลุดนะคะเฮาทายทำให้เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะคะนนทิยาขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของพี่วาดตำลาวนะคะ